สวัสดีค่ะ มินนี่นะคะ วันนี้จะมาแนะนำตัวช่วยนะคะ ในเรื่องของการลดน้ำหนักนะคะ ตอนนี้มินนี่ก็ทานตัวนี้อยู่ค่ะ สมุนไพรหญ้ารีแพร์ค่ะ สูตรฟิตลดบล็อกนะคะ ทานแล้วน้ำหนักตัวนะคะ ลดลงค่ะ อย่างเห็นได้ชัดเลย และยังช่วยในเรื่องของการบล็อกแป้งอีกด้วยนะคะ ทำให้หมดปัญหาในเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะ ทานแล้วรู้สึกระบายอ่อนๆได้ดีมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ยังช่วยในเรื่องของภายในของผู้หญิงอีกด้วยนะคะ ช่วยกระชับช่องคลอดนะคะ ช่วยลดปัญหาการปวดท้องประจำเดือน ช่วยลดการเกิดการตกขาวนะคะ และลดปัญหากลิ่นอันไม่พึงประสงค์อีกด้วยนะคะ ที่สำคัญสุดๆเลยนะคะสำหรับผู้หญิงของเรานั่นก็คือการ การเกิดโรคช็อกโกแลตซีสต์นะคะ และทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใส ขาวนวลอีกด้วยค่ะ แล้วคุณจะรักนะคะ สูตรสองเลยค่ะ หญ้ารีแพร์สูตรสองนะคะ ฟิตลดบล็อกค่ะ